อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมนี่ครับ สูตรการเลี้ยงนกเขาใหญ่ค่ายวิชัยสร้อยสุวรรณครับผมนะครับกินเป็นประจำเลยนะครับผมนี่ อาหารนกเขาเล็กนะครับ ผสมกับไข่แดง นี่ไข่แดงล้วนนะครับผมแซ่เสร็จปุ๊บก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผมใส่ไปช็อตหนึ่งแล้วนะครับผมอ่าอีกช็อตหนึ่งคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ไปตากแดดนะครับ ให้แห้ง แล้วก็เอาไปให้นกเขาใหญ่ที่เราเลี้ยงได้รับประทาน รับรองคึกคักน่าดู ครับ หลังจากที่ทำอาหารนกเขาเล็กผสมไข่แดงแล้วนะครับ ก็มาต่อกันเลยครับผมนี่ฮะ เผาดินปวกครับผม ขั้นขั้นตอนนี้กำลังเผานะครับนี่ทำด้วยใจรักนะครับผมนะครับ เลี้ยงเขาต้องเลี้ยงให้ดีนะครับ ผมพี่น้องครับ ให้เขาใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่องวิชัยสร้อยสุวรรณนะครับผมนะครับวันนี้ก็มาแนะนำสูตรดีๆกันนะครับผมเผาดินปวกให้นกเขาใหญ่กินครับผม สวัสดีครับ ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอาหารสำหรับไว้เลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับผมนะครับนั่นก็ดินปวกครับ เป็นที่เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับ นี่ก็หัวอาหารนกเขาเล็กนะครับคู่กับไข่เหลืองนะครับ ไข่แดงนะครับผมเตรียมไว้ให้เขากินนะครับผมนะฮะนี่ครับดินปวกผมครับผมแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับผมอ่าโอเคครับพี่น้องไปลองทำกันดูนะครับนะฮะอันนี้มีประโยชน์นะครับผมนะฮะคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่ารักษาสิวนะครับผมคือป้องกันไม่ให้นกเป็นสิวนะครับผมนะครับ ดินปวกเนี่ยครับหรือดินดำเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็ทำให้นกเขานะครับ ขึ้นง่ายนะครับ คึกเร็วนะครับผมไปลองทำกันดูนะครับ ยังไงใครชอบชอบก็ฝากติดตามช่องวิชัยสร้อยสุวรรณไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับผม